มา มาพูดคุยก่อนเกมกันหน่อยครับสำหรับแฟนๆหงแดงฮะวันนี้มีนัดกันนะครับสองทุ่มลิเวอร์พูลไปเยือนเบิร์นลีย์ครับหลังเบรกทีมชาติครับโอ้โห ผมว่าทุกคนก็น่าจะรู้ฤทธิเดชของ หลังเบรกทีมชาติดีครับมักจะมีปัญหาให้ปวดหัวแทบจะทุกครั้งเหมือนกันแต่ว่าวันนี้ครับหวังว่ามันจะไม่เป็นแบบนั้นก็แล้วกันครับโชคดีหน่อยที่บรรดาผู้เล่นตัวหลักๆก็แทบจะไม่มีปัญหาการบาดเจ็บกลับมาเลยนะครับแต่ทีนี้เนี่ยสภาพความฟิตจะเต็มร้อยขนาดไหน สิบเอ็ด ตัวผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามจะเป็นใครบ้างอ่ะเดี๋ยวเรามาลุ้นไปพร้อมๆกันติดตามไปพร้อมๆกันแล้วเดี๋ยวมาดูครับก่อนเกมว่ามันจะตรงกับที่เราคาดการณ์กันหรือเปล่านะฮะแต่ว่าก่อนจะไปว่ากันถึง รายละเอียดก่อนเกมนะก็ฝากไว้ด้วยนะกับผู้ใหญ่ใจดีของเรานะครับ Corkcicle ครับตัวจริงเรื่องแก้วเก็บอุณหภูมิจากอเมริกาฮะผู้นำด้านแก้วเก็บอุณหภูมิที่ผสมผสานดีไซน์สวยทันสมัยและฟังก์ชันล้ำสมัยอย่างลงตัวนะครับเก็บความเย็นสูงสุดเนี่ยยี่สิบห้าชั่วโมงนะเก็บความร้อนได้นานถึงสิบสองชั่วโมงเรียกว่าเก็บทั้งเย็นเก็บทั้งร้อนเลยนะครับ บี พี เอ ฟรีปลอดภัยทุกการใช้งานครับมีหลากหลายรุ่นให้เลือกใช้ให้เหมาะสมกับทุกๆไลฟ์สไตล์ของทุกๆคนนะครับใครสนใจก็แอดไลน์ไปสั่งซื้อหรือว่าสอบถามดีลแบบลับๆได้เลยนะครับเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ ตึงคอตึงบ่าตึงไหล่ขอแนะนำขบวนทัพทาดีครับมีหลายสีหลายกลิ่นให้เลือกจับจองนะครับพกพาง่ายคลายปวดได้ทั้งวันนะครับ ใครที่ นิยมชมชอบยาหม่องนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับยาหม่องทาดีนะครับปีหลากสีหลายกลิ่นให้เลือกใช้นะครับเช่นเดียวกันครับเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ใครสนใจก็แอดไลน์ไปสอบถามรายละเอียดได้เลยนะครับ และลีโอครับผู้สนับสนุนการถ่ายทอดสดพรีเมียร์ลีกอย่างเป็นทางการนะครับลีโอเชียร์ด้วยกันมันกว่าครับลีโอรวมกันมันกว่านะครับแล้วก็ฝากไว้ด้วยนะในวันนี้เนี่ยเดี๋ยว จะมีเกมแมนเชสเตอร์ดาร์บี้นะครับก็เดี๋ยว JACKLEKK จะไปมั่ว drink นะฮะไปเป็นกำลังใจให้กับรูเบนอโมริมซะหน่อยนะครับอยากให้อยู่นานๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจะไปช่วยเชียร์ เกมแมนเชสเตอร์ดาร์บี้ด้วยที่ร้านลานลมอุดมสุขนะฮะใครว่างก็ไปเจอเจอกันได้ไปไปช่วยกันแช่งเอ้ยไม่ใช่ไปช่วยกันเชียร์นะฮะเกมแมนเชสเตอร์ดาร์บี้กันเยอะๆนะนอกจากผมเองเนี่ยก็ยังมีน้องปาล์มสามบาทห้าบาทนะครับมีคุณอ้ำฟุตบอลจีเนียสนะครับมีน้องฟุแมนซิตี้นะครับก็สามารถไปเจอเจอกันได้นะลานลมอุดมสุขนะครับเจอกันได้ตั้งแต่ช่วงหัวค่ำเลยเดี๋ยวไปเจอกันเดี๋ยวไปแจมกันนะครับแล้วหวังว่าก่อนที่ เกมแมนเชสเตอร์ดาร์บี้จะเริ่มเตะเนี่ย ลิเวอร์พูลจะสามแต้มกันแล้วกันครับเอาไปคุยก่อนเกมกันหน่อยครับคร่าวๆนะครับสิบเอ็ดตัวผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามก็ถือว่าไม่น่าจะ พลิกโผเยอะนะครับแต่ก็ต้องวัดใจอาร์เนอร์สล็อตเหมือนกันครับเพราะว่า ถ้าใครจำกันได้เนี่ยซีซั่นที่แล้วที่ลิเวอร์พูลแพ้นอตติงแฮมฟอเรสต์เนี่ยก็เป็นหลังจากเบรกทีมชาตินี่แหละ แล้วก็อาร์เนอ สล็อตเนี่ยเหมือนถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่ายังไม่รู้จักพรีเมียร์ลีกดีครับว่ามันหนักหน่วงแค่ไหน แล้วก็การเจอกับ ทีมที่เหมือนจะชื่อชั้นด้อยกว่าเนี่ยมันไม่ใช่งานง่ายๆนะครับคราวที่แล้วเนี่ยโอ้โหอาร์เนอ สล็อต มีปัญหาเรื่องของการจัดตัวผู้เล่นนะครับหลายฝ่ายหลายสื่อก็วิพากษ์วิจารณ์ต่างๆนานาครับวันนี้วัดใจเลยว่าหลังจากกลับมาจากทีมชาติอาร์เนอ สล็อตจะจัดชุดเต็มขนาดไหน หรือว่าจะมีการ rotation บ้างไหมถ้าเอาตามนิสัยเลยเนี่ยอาร์เนอ สล็อตเป็นคนที่ rotation น้อยมากๆอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นถ้าตามคาดการณ์ตามคาดการณ์นะก็คิดว่าน่าจะเป็น ชุดเดิมๆเลยอาจจะมีสลับสับเปลี่ยนตรงเรื่องของตำแหน่งแบ็คขวากับตำแหน่งมิดฟิลด์นะครับอ่ะก่อนจะไปอัปเดตหรือว่าคาดการณ์สิบเอ็ดตัวผู้เล่นเนี่ยก็สถิตินะห้านัดหลังสุดที่เจอกัน ลิเวอร์พูลเจอเบอร์ลี่เนี่ยไม่เคยไม่เคยง่ายอยู่แล้วแต่น่าเหลือเชื่อเหมือนกันว่าห้านัดหลังสุดที่เจอกันลิเวอร์พูลกับเบอร์ลี่ลิเวอร์พูลชนะรวด ห้านัดเลยนะครับเพียงแต่ว่า บางนัดอาจสกอร์เหมือนจะขาดบ้างแต่รูปเกมก็ไม่ได้ขาดบางนัดหวุดหวิดก็หวุดหวิดจริงๆนัดนี้ก็รูปเกมคิดว่าออกมาก็ไม่น่าจะง่ายเพราะทุกครั้งที่ลิเวอร์พูลเจอเบอร์ลี่หรือเจอทีมเกรดประมาณแบบเนี้ยยิ่งเป็นเกมหลังเบรกทีมชาติด้วยเนี่ยโอ้โหมันมีมันมีหลายปัจจัยให้ ให้ฟอร์มการเล่นมันไม่ได้แบบฉูดฉาดบูบวาบมากนะครับอ่ะสิบเอ็ดตัวผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามนะครับผู้รักษาประตูก็คงเป็นอลิสันเบเกอร์เหมือนเดิมแบ็คขวาต้องลุ้นกันครับว่าเชเรมี่ฟริมปงหรือว่าคอนเนอร์แบรดลีย์จะออกสตาร์ทเป็นตัวจริงส่วนตัวคิดว่าจะเป็นเชเรมี่ฟริมปงนะครับเพราะว่าคอนเนอร์แบรดลีย์ก็ไปเล่นทีมชาติมาแล้วก็ ลงเล่นแทบจะเต็มเกมเลยนะครับถือว่า ความฟิต ก็น่าจะเป็นรองฟริมปงที่ไม่ได้ไปเล่นทีมชาติเพราะว่า เพิ่งจะหายจากอาการบาดเจ็บแล้วก็ซ้อมเรียกฟิตอยู่ที่ลิเวอร์พูลนะครับคู่เซนเตอร์คงเป็นโกนาเต้กับฟานไดเหมือนเดิมนะครับเพราะว่า ยังไม่น่าจะใช้บริการของเจ้าหนูเลโอนี่นะน่าจะไปใช้ในในรายการของคาราบาวคัพซะมากกว่าอีกรายหนึ่งโจโกเมสก็น่าจะออกสตาร์ทเป็นตัวสำรองนะครับแบ็กซ้ายมิลอสเคอร์เคสน่าจะลงสนามเป็นตัวจริงเหมือนเดิมนะครับในส่วนของมิดฟิลด์นะครับกราเฟนแบกนี่น่าจะลงแน่ๆครับอีกคนนึงเนี่ยผมคิดว่า จะเป็นโดมินิกโซบอสไลก่อนอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ครับเพราะว่าอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์เองสภาพร่างกายก็ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์บวกกับโดมินิกโซบอสไลเองก็กำลังฟอร์มดีมากๆกับลิเวอร์พูลถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้จะเล่นเป็นแบ็คขวาก็ตาม อีกหนึ่งคนก็คือฟอเรนเวียสนะครับก็คงลงเล่นเป็นในเป็น playmaker เป็นตัวจริงอยู่แล้วทั้งฝั่งซ้ายก็คงต้องเป็นโคดี้กักโปนะครับทั้งฝั่งขวาโมซาร่านะครับหน้าเป้าก็ยังคงเป็นฮูโกเอกิเตเก้เหมือนเดิมอเล็กซานเดอร์อีซักน่าจะมีชื่อเป็นตัวสำรองไปก่อนนะครับเพราะว่าสภาพร่างกายก็รู้กันอยู่เกม pre-season นี่แทบไม่ได้เล่นเลย มีไปเล่นทีมชาติก็ลงเล่นไปสัก สิบ นาที สิบห้า นาที ช่วงนี้เป็นเหมือนช่วง pre-season ของอเล็กซานเดอร์อีซักไปก่อนนะครับ แต่คิดว่าจะมีชื่อบนม้านั่งสำรอง แล้วก็อาจจะมีโอกาสลงสนามสัก สิบ นาที สิบห้า นาที เหมือนที่เจ้าตัวเล่นให้กับทีมชาติสวีเดนมาในช่วง FIFA Day นะครับเอาละครับนี่ก็คือ สิบเอ็ด ตัวผู้เล่นที่คาดการณ์ว่าจะลงสนามคิดเห็นยังไงส่งคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ ใครควร drop ใครควรลง หรือใครควรออกสตาร์ทหรือใครควรออกสตาร์ทบนม้านั่งสำรอง สามารถส่งมาพูดคุยกันได้ ร่วมทายผลการแข่งขันกันก็ได้ วันนี้เนี่ยยังไม่มีของรางวัลมาแจกนะคราวที่แล้วแจกไปเนี่ย ใครรู้ตัวเป็นผู้โชคดีไปย้อนดูด้วยนะครับแล้วก็แสดงตัวด้วย เพราะถ้าไม่แสดงตัวภายในสัปดาห์นี้เนี่ย โมฆะเดี๋ยวเอาไปแจกคนอื่นแทนแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ไปเช็คดูใครตอบถูกจากคราวที่แล้วที่ร่วมสนุกกันที่แจกแก้วน้ำคอกซิเคิลเนี่ยก็ไปเช็ค ตัวเองด้วยนะครับ แล้วก็ติดต่อมาทักมาเองนะ จะไม่มีใครทักไปนะ ทักมาเองนะครับเอาละครับนี่ก็คือ คุยก่อนเกมลิเวอร์พูลจะไปเยือนเบิร์นลีย์นะครับ หวังว่าจบเกมเราจะได้มาคุยกันด้วยรอยยิ้ม เพราะว่าเราเก็บสามแต้มกันละกันนะครับอ่ะดูบอลให้สนุกนะครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้กลับมาเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ